นะ เรียน อดีตท่านประธานดรุณท่านประธานสุริยา คณะกรรมการสหภาพแรงงาน ที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ ขอยินดีและชื่นชมนะครับการประชุมครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการประชุมคณะกรรมการครั้งที่3ซึ่งทุกท่านคงทราบดีแล้วนะครับ ก็ อยากจะบอกว่า ในการ อยู่ใน เป้าหมายหรือเป้าประสงค์ของสหภาพแรงงานนั้น ก็อยากจะ ก่อนจะเข้า วาระนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาในฐานะก็ สองบทบาทด้วยกันนะ ในบทบาทที่ปรึกษานั่นก็ รู้สึกว่ากรรมการชุดนี้เป็นกรรมการชุดใหม่นะครับผมก็ จำเป็นจะต้อง จากองค์กรไปด้วยการเกษียณอายุอย่างที่ทราบแล้วนะครับ ก็มันเป็น วัฏจักรเป็นสิ่งที่ ความเป็นจริง ที่ว่าเราพร้อม ซึ่งทุกท่านก็ บอกว่าพร้อมที่จะถอดหัวโขนวางตั้งแล้ว ถ้าทางธรรมะก็บอกว่ามันไม่มีตัวตนอะไรหรอกนะมันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ตัวตน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า ใน คติหรือสโลแกนของเราที่เขียนไว้หน้าปกหนังสือเนี่ย นะ ก็คือมั่นคงมั่นใจ โปร่งใสและก็ ใส่ใจสังคม นี่คือโจทย์สำคัญที่พวกเราเนี่ยในฐานะ เรียนฝากที่ปรึกษาแล้วก็ท่านประธานท่านใหม่และกรรมการ บริหารสภาพอตสทุกท่าน ต้องช่วยกันคิดช่วยกันไตร่ตรอง ว่าที่ท่านเขียนไว้เนี่ย มันแปลความหมายได้หมด มันสามารถโยงเข้ากับ ภารกิจการงานที่ท่านทำอยู่ มันสามารถเชื่อมโยงเข้ากับ การบริหารจัดการงาน มันสามารถโยงเข้ากับ เรื่องที่กำลังฮอตๆอยู่ในเรื่องการบริหารจัดการและเรื่องความโปร่งใส มันเชื่อมโยงได้กับเรื่องของสภาพสังคม ที่ อย่างพวกเรานี่ก็เคยเห็นว่าตั้งแต่อดีตถึงวันนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วและกระทันหัน อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่บอกว่าเดินไปห้องนู้นเมื่อกี้เดินห้องผิด ไปเห็นเด็กนักเรียนเนี่ย เดี๋ยวนี้มีการประชุมที่โรงแรมขนาดนี้ สมัยก่อนพวกเราเนี่ยอาจจะได้แค่โรงเรียนวัดหรือศาลาวัด นี่คืออะไรเราต้องยอมรับสภาพให้ได้ว่านี่คือสภาพสังคมมันเปลี่ยนแปลง ในเมื่อสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยจิตใจของมนุษย์มันก็เปลี่ยนแปลง แต่เราจะทำอย่างไรเปลี่ยนแปลงให้ได้แต่ว่าเราเดินในทางสายกลาง ไม่ทำให้ใครได้ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ ก่อนที่จะเข้า ภารกิจวันนี้ก็ในการมาครั้งนี้เนี่ยจริงๆอย่างผมเรียนเมื่อคืนแล้วผมก็ติดประชุมเป็นที่ปรึกษาของ กรรมการกองทุนฮอตไลน์ ซึ่งเขาโทรมาผมก็ไม่ได้เคยขึ้นไปเลยนะครับผมก็บอกผมขอโทษเนื่องจากติดภารกิจทางนี้ แล้วท่านผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตก็ได้มอบหมาย ตามอนุมัติซึ่งท่านได้เห็นแล้วว่า ท่านบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ย ขยายผลนะครับ คือผมไม่ได้พูดเองคือขยายผลผมมาตีความหมายว่า ขยายผลนำนโยบายของท่าน มาบอกกล่าวกับพวกเรา แต่จะขยายผลกว้างๆเป็นบางเรื่องทั้งหมดของท่านที่พูดไปวันที่ท่านมอบแนวทางการปฏิบัติงานนั้นทั้งหมด12เรื่อง 12 เรื่องแต่เดี๋ยวผมจะขยายผลเป็นเรื่องแต่เรื่องแต่ว่าแต่ละเรื่องอาจจะไม่ลงลึกเพราะท่านได้พูดไปแล้ว ซึ่งผมคาดว่าทางท่านประธานและก็ทางกรรมการทั้งหลายเนี่ย ท่านคงจะเห็นข้อสรุป ของ ผู้นำของเราแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ลงลึกในการที่จะ ไตร่กรองข้อมูลต่างๆแล้วคิดว่าในคำพูดเหล่านี้เราจะนำมาให้เป็นรูปธรรมในการที่จะเวิร์กงานอย่างไรอันนี้ก็ฝากไปดู เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็อยากจะทำตามที่ภารกิจที่ท่านมอบหมายนะฮะ ซึ่งจริงแล้ววันนี้ก็อยากจะให้ดูไอ้ PowerPoint แต่ว่าไม่เป็นไรนะเราง่ายๆไม่อยากจะให้ซีเรียส ผมก็เตรียมไว้แล้วแหละแต่ว่า เข้าใจเพราะว่าเราประชุมต่างสถานที่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมก็อยากจะให้มันสบายๆแต่เราพูดสื่อสารกันให้เป็นที่เข้าใจฉันพี่น้องอย่างที่ผมพูดเมื่อคืนแล้ว แล้วก็ นี่คือส่วนภารกิจที่ ท่านเขตได้มอบหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดภารกิจตรงนี้ก่อน ส่วนที่สองนั้นตามคำเชิญซึ่งให้เกียรติผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณและอยู่ในความทรงจำลึกๆนะซึ่งผมบอกแล้วในการจัดภารกิจการงานเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เราเป็นกันเองฉันพี่น้อง ซึ่ง แต่ละท่านเนี่ย ผมว่าในวัยอย่างพวกเราเนี่ยก็คงทานไม่เยอะ ได้สัก 4-5 คำก็อิ่มแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่ได้จากนั้นเราได้พูดคุย เราได้มีความอบอุ่นเราได้ ร้องเพลงร่วมกันอะไรบ้างรีแลกกันบ้างถ่ายภาพร่วมกันอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราปรึกษาร่วมกันหรือสอบถามในปัญหาต่างๆร่วมกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า ในลักษณะที่การจัดงานนะในความคิดของผมนะถ้าลักษณะที่เป็นพิธีการมากเหลือเกินเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสต่างคนก็นั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเองไม่อยากจะเดินไปไหนอะไรทำนองนี้นะนี่ลองดูว่าตรงนี้จะปรับได้อย่างไรนะ ในส่วนหนึ่งก่อนที่เข้าที่จะ บรรยายนโยบายของเขตนะ ก็อยากจะพูดว่า สหภาพ เมื่อคืนทางท่านอรุณหรือทางท่านสุยาก็ได้พูดแล้วว่า มีความสำคัญ ต่อองค์กรอย่างยิ่ง จัดตั้งขึ้นมาตามกฎหมายรองรับ มีขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และก็สิ่งหนึ่งที่พวกเราก็ต้อง รับรู้ร่วมกันว่า เรา ไม่ได้มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการที่จะโต้แย้งหรือคานอำนาจ ของฝ่ายบริหาร ยกเว้นในกรณีที่ มันเดินไปไม่ถูกต้อง และทำให้พนักงานองค์กรสูญเสีย สวัสดิการและสิทธิต่างๆรวมทั้งองค์กรเรา น่าจะหรือน่าจะเกิดความ เสียหาย เราฐานะที่เป็นพนักงานส่วนนี้ส่วนหนึ่งขององค์กร ก็คงจะต้องหารือ ใช้หลักเหตุผลในการที่จะพูดให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เข้าใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ ที่ผ่านมา ทางสหภาพแรงงาน ก็ได้ทำผลงาน ไว้ พอสมควรมากมายพอสมควรนะครับ แล้วก็ ระยะหลังก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ออกไป สื่อสารไปให้การไฟฟ้าในสังกัดได้ทราบก็เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรจะบอกกล่าวกันให้กว้างๆทีนี้อยากจะพูดอีกอันหนึ่งว่า วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่เป็นการประชุมกรรมการชุดใหม่ใช่ไหมครับ นะครั้งที่สองแล้วครับอ๋อก็ โอเคนะฮะก็อยากจะ จริงๆแล้วในการคัดเลือกประธานก็ตามกรรมการก็ตาม ก็น่าจะเป็นกรอบของกฎหมายซึ่งวางแล้วขั้นตอนหรือระเบียบกติกาก็วางไว้แล้วนะครับก็ขอชื่นชมกรรมการชุดนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่า วันเวลามันยุติธรรมเหลือเกินนะครับ เมื่อถึงวาระนั้นเราก็ต้องถอดวางหัวโขนอย่างที่ผมว่าก็คือต้องไปตาม ที่กฎข้อกฎหมายกำหนดคือ โดยเกษียณอายุเพราะนั้นน้องๆรุ่นใหม่หรือคนกลุ่มใหม่ก็ขึ้นมาบริหารแทนนะครับ แต่ก่อนที่ไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทางกรรมการทางท่านประธานหรือที่ปรึกษาก็ตามนะครับ ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ลงลึกในส่วนนี้แต่ว่าถ้ามันทำดีอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าสิ่งไหนที่ปรับได้หรือยังไม่ทำหรือจะทำต่อไปในอนาคต ก็ลองคิดทบทวนดูว่า เราเนี่ยจะต้องเป็นองค์กรที่แข็งแกร่ง เพื่อ สืบวิสัยทัศน์อย่างที่ท่านเขียนมั่นคงมั่นใจโปร่งใสและก็ ในใส่ใจสังคม เพราะนั้น ทุกท่านถือว่าในขณะนี้เนี่ยมีความสำคัญยิ่ง นะครับ อยากจะบอกว่าในทุกส่วนงานไม่ว่าท่านจะอยู่ที่เขตหรืออยู่การฟ้าหน้างานทั้งหมด ท่านเป็นบุคคลสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยต้องพยายามที่เชื่อม กับผู้บริหาร เชื่อมกับทุกฝ่าย ให้เห็นบทบาท ให้เห็นความสำคัญของเรา เราต้องเพิ่มศักยภาพ ต้องเพิ่มต้นทุนทางสังคมให้เขานับถือเราให้ได้ นี่แหละ ที่ จะทำให้เกิดความเชื่อศรัทธา ของผู้บริหาร และ ท่านก็จะบริหาร องค์กรสหภาพของเราเนี่ย ก้าวหน้าอย่างไม่มีอะไรที่จะ มา ขวางกั้นได้เลยผมว่าอย่างนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ลอง นะบางส่วนบางสิ่งเราก็ต้อง ปรับกันอะไรต่างๆนี้นะและสิ่งสำคัญเมื่อคืนที่ป้าต้อยเราพูดนะครับอาจจะพูดกับผมหรือน้องๆด้วยก็ เราต้องศึกษาเนื่องจากว่า ระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆของสภาพก็มีเยอะในข้อกฎหมายก็มีเยอะ นะเพราะนั้นเนี่ย นอกจากเราทำงานด้วยความเสียสละตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องศึกษาในกติการะเบียบของเรานะให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นเพื่อขยายผลไป สู่ คนรุ่นหลังนะครับ ก็เพราะนั้น ในครั้งต่อไปหรือว่าปีหน้าเมื่อกรรมการ หมดวาระลง การคัดเลือกบุคลากรต่างๆก็อาจจะต้อง รีวิวหรืออาจจะต้อง มองถึง อะไรหลายๆเรื่อง ซึ่งบุคคลนี้ต้องเป็นบุคคลที่ไม่ว่าอยู่ในเขตหรือในหน้างานก็ตามเนี่ยต้องเป็นคนที่ จอยหรือว่าเป็นคนที่มีนุสัมพันธ์ที่สร้างต้นทุนสังคมให้ผู้บริหาร หรือเพื่อนร่วมงานได้นับถือได้นะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะฝากไว้ก่อนและก่อนที่จะพูดเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเสริมสร้างอะไรหลายๆอย่างนะครับและเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของมั่นคงมั่นใจแล้วก็โปร่งใสและก็ในด้านสังคมด้วยนะฮะ ก็อยากจะ ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ ขออนุญาตแล้วกันนะครับก็ ผมพูดไปเลยหรือเปล่าหรือทาง ประธานจะพูดอะไรกับน้องๆก่อนไหมเดี๋ยวผมไว้ป้าในเวลา เอาก่อน ครับ <laughs> พอดีก็ขอบคุณนะครับก็ฟังสบายๆนะแล้วก็ ส่วนไหนที่ เดี๋ยวหลังจากนโยบายของท่านเขตแล้วส่วนไหนที่เก็บประสบการณ์ได้ในของผมก็พูดจากความรู้สึกแล้วกันผมไม่ได้เตรียมอะไรมากนะแต่ว่าในของท่านเขตเนี่ยเตรียมไว้แต่ว่า ก็อย่างที่เรียนทั้งครู่นะฮะ ก็นโยบายที่ท่านเขตได้ให้ไว้ทุกท่านก็ลอง โน้ตดูแล้วก็ไปทบทวนบันทึกซึ่งเวียนอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ท่านได้รับตำแหน่งขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ท่านฝากให้ผมมาพูดกับพวกเรา ด้วยเหตุผลว่า น่าจะเอา ท่านฝากว่าช่วยเอา พวกเราเนี่ยช่วยขับเคลื่อนและเอาคำพูดของท่าน ไปขยายผลเพื่ออะไรเพื่อให้ องค์กรเราเนี่ยมีความเจริญ ก้าวหน้าเพื่อให้องค์กรเราเนี่ย มันนิ่งให้มีความ เชื่อถือนะฮะเชื่อถือนะครับ เชื่อถือมีหลายอย่างอย่างเมื่อ ขออนุญาตนะไม่ได้ว่าทางหน้างานนะอย่างเมื่อคืนเนี่ยที่ซีโค้ทั้ง 4-5 ครั้งเนี่ยมันขาดศรัทธาแล้วนะอย่างเงี้ยเราชนะส่วนหนึ่งขององค์กรเนี่ยก็ต้องอาจจะบอกกล่าวทางผู้บริหารว่าเอ๊ะ ท่านมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ นะมันถือว่า ลูกค้าต่างประเทศมาพักอยู่อะไรแต่ถ้าเป็นระบบการผลิตโอ้เสียหายเลยนะต้องทิ้งทั้งกระบวนการเลยสมัยผมอยู่ทุ่งสงอยู่โรงกระเบื้องนะแบบนี้นะกระเบื้องเป็นลายเส้นนิดเดียวเนี่ยใช้ไม่ได้เลยหมดเลย แล้วเราทำความสัมพันธ์ช่วงนั้นแหละ เราก็ได้กระเบื้องนั้นไปขอเขาแต่ขออย่างหน้าตาค่อนข้างหนาหน่อยนะ เอาไปทำโรงรถมั่งอะไรมั่งเนี่ยโอ้ เนี่ยอันตรายเพราะนั้น ปัญหาที่เกิดพวกเราในฐานะช่างเนี่ยก็คงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จริงๆมันไม่ยาก มันวัดได้หมดว่าเบรกเกอร์ recloser มันทำงานกี่กิโลเมตร รีเลย์มันโชว์เฟสไหนอะไรต่างๆแล้วก็ ผมแนะนำเลยบวกลบ1 กิโลจากที่รีเลย์มันโชว์เดินหน้าถอยหลังพบแน่นอน ก็ตัดวงจรตรงนี้เนี่ยนี่คือความน่าเชื่อถือต่างนะพวกเราก็เป็นปากเสียงได้เนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนเนื่องจากว่าอยากจะพูดให้ฟังว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่ามันจ่ายก็ได้อะไร นั้นแต่ว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราคิดแนวคิดนี้มันเหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยปกติแต่นี่เป็นระดับนี้นะ ไม่รู้3 ดาว 5 ดาวอะไรมันก็น่าเสี่ยงเงินเนาะ นะทั้งที่ว่าตอนนี้นโยบายเร่งในการเยี่ยมเยือนลูกค้าในเรื่องของประชุมลูกค้ารายใหญ่ต่างๆเนี่ยท่านเขตก็ท่านก็ลงไปเองทุกครั้งนะครับนี่เพื่ออะไรเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเพื่อสร้างความมั่นคงหรือว่าเราก็อยากจะทำงานสนองตอบลูกค้าก็ฝากพวกเราไว้นะซึ่งพวกเราผมมั่นใจว่า ปีนี้51ใช่ไหมป้าต้อย ปีหน้ามากกว่าใช่ไหมรู้สึก80หรือเท่าไหร่ แล้วปีหน้าโน้นเป็น100หมดเลยรุ่นนี้หมดเลยพวกท่านเนี่ยตั้งหลักให้ดีนะ มีแน่นอนเตรียมตัวขึ้นผู้บริหาร ผมไม่มีนะเพราะเราต้องแสดงฝีมือ ต้องถือโอกาสถือวิกฤตเป็นโอกาสให้ได้นะ คนเราเนี่ยเกิดมาเท่ากันกินอาหารเหมือนกันรู้เหมือนกันสมองสติปัญญาเท่ากันหมด นะแต่ว่าในหลักบางงานเนี่ยเราลงไปไม่ถึงเพราะที่ผมพูดบ่อยครั้งว่าคนเรามันต้องเก่ง เก่งอะไรบ้าง เก่งเรียน เรียนอะไรไม่ จะเรียนหนังสือก็ได้เรียนรู้เรียน งานของเพื่อนเรียนรู้เรียนเก่งเรียนนะเก่งเรียนเก่งคิดคิดให้เป็นคิดเชิงบวกอย่าคิดเชิงลบถ้าคิดเชิงลบแล้ว ก็ไม่เป็นสุขคิดเชิงบวกนะเป็นการสร้างสรรค์องค์กร เรียนเก่งทำคิดแล้วต้องทำได้ในสิ่งที่คิดแล้วก็ทำได้ให้เป็นประโยชน์ รู้เก่งเรียนเก่งคิดเก่งทำ เก่งอะไรอีกอ่ะว่าลืมแล้ว คนแก่ๆขี้ลืมแล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะก็ลองคิดดูว่าเรา มันก็จะทำให้เรามี ความก้าวหน้าขึ้นได้ นะครับ นโยบายของท่านเขตนะครับทั้งหมด12เรื่องด้วยกันนะครับผมขออนุญาตในที่ประชุม นโยบายของท่านมาขยายผลหรือมาบอกกล่าวพวกเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกเราอาจจะทราบแล้วนะครับในเรื่องหนึ่งเรื่องข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องด้านบริหารจัดการนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งที่ชัดเจนเลยเป็นนโยบายของท่านชัดเจนเลยนะ